นี่นะครับก็ สวัสดีครับนะครับ ชุดนี้นะครับวันนี้นะครับลูกค้าจากนวนครนะครับได้มานำมาแบ่งให้นะครับก็เยอะพอสมควรนะครับ ทั้งหมดนี่จบมา 1,830,000 บาทนะครับ 1,830,000 บาทนะครับดูนะมาดูกันว่ามีพระอะไรบ้าง อันนี้คือองค์หลักเลยนะครับ นี่คือองค์หลักเลยนะครับดูฮะ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่เลย นี่นะครับนี่เลยครับ ทองหนาปึก นะครับตาปู่เอี่ยมนะครับใครมีผมรับเช่านะครับองค์หนึ่งนี่ หลายแสนถึงล้านนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็น พระ อันนี้เป็นกุท้ายตลาดนะครับพระเก่านะครับกุท้ายตลาดพิมพ์พุทธกวกนะครับพิมพ์พุทธกวก อันนี้เป็นพิมพ์สมาธินะครับท้ายตลาดสมาธินะครับพระพวกนี้พระหลักหมื่นกลาง นะฮะนี่เป็น พระทวดนะครับพระทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี06นี่นะฮะนี่คือจบดิวมาแล้วนะครับนี่หลวงพ่อทวดนะครับเสมารุ่น3เสมารุ่น3ครับนี่ บล็อกเงินลงยา กระไหลทองกรรมการนะครับข้าวๆนะครับนี่พ่อทองสุข นี่พ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ มีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อคูณเจริญพรร่างนะครับผมรับเช่านะครับทุกสภาพนะครับขอให้เป็นพระแท้นะพี่นะครับนี่พระแดง มีพระป่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่ สภาพโอเคหลวงพ่อแดงเนื้อเงินนะครับ พระป่าเนื้อเงินนะครับ พระป่าเนื้อเงิน โสธรหลวงปู่ทิม <coughs> ดูนะโสธรหลวงปู่ทิม นี่เป็นเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์ นี่หลวงปู่ดูวัดสแกเนื้อนวะนะครับ นี่แท้ทันนะรุ่นปี32แล้วก็พระทวดนะครับพระทวดวัดช้างให้นะครับ อันนี้วอตัน นี่วอตันนะครับก็ปี05นะครับนี่เป็นพระวัดพับนะครับก็ได้มาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนี่เต่าผู้หลิวนะครับเนี่ยนี่นวะนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้อันนี้เป็นพระเก่าก็นี่ปิดตาปู่บุญนะครับปิดตาหลวงปู่บุญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครมีพระนะครับที่จะแบ่งปันนะครับทักไลน์ ID ได้เลยนะพี่นะหรือทักแชททักเพจได้เลยนะครับทางแฟนเพจได้เลยนะครับหรือ Facebook นะครับ ฝากติดตามบอยพระแท้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ จบได้มาได้ของวันนี้เลยนะครับเนี่ยลูกค้ามาแบ่งให้จากนวนครนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้ามากด้วยใครมีพระเครื่องนะครับที่อยากจะแบ่งปันนะครับ นะฮะทักหาผมได้เลยนะทักหาผมมาได้เลยนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะฮะชุดนี้จบไป 1,830,000 บาทนะครับก็มาดูกันว่าผมจะแบ่งปัน ในแฟนเพจได้ราคาเท่าไหร่นะครับก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ